โอ้ยนัดกันไว้เนี่ยว่าจะมารีวงรีวิวเนี่ยเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
มาแล้ว
ของอยู่ไหน
โอ้ยอย่าใจร้อนไปนะ เดี๋ยวจัดให้ชุดใหญ่เลย
จริงดิ
SOUNDVISION ACS Series
ACS หนึ่งพัน เล็กพริกขี้หนู ACS หนึ่งพันสองร้อย เอส เสียงสว่างสดใสไซส์กลาง ACS หนึ่งพันห้าร้อย เสียงใหญ่ดังไกลกระหึ่มคมชัด ACS หนึ่งพัน กับ หนึ่งพันสองร้อย เอส ก็เหลือกินแล้ว พกพาก็ง่ายค่าตัวก็ไม่แรงเสียงก็ใสทำงานสะดวกฟังก์ชันก็เยอะแยะโอ้ยพูดไม่หมดท่านผู้ชม
โอ้โถเอ้ย จะมาสู้พี่ใหญ่อย่างผมได้ยังไง ตัวเดียวก็เฟี้ยวได้กับ ACS หนึ่งพันห้าร้อย Series เอ็ม เค ทู ใหญ่หนักแน่นทรงพลัง
จะขิงกันขนาดนี้ไปฟังเสียงเต็มในคลิป YouTube ดีกว่า
ได้เลย